ไอ้มาแล้ว กูเจอฟอเรนอีกแล้ว รู้จักป้าภาคห้าน้องๆภาคไหนแล้วกูก็ไม่รู้มันเยอะเกินนะน้องๆอันแน่เอ้ยอันนี้มันเวลสองมาทำเวลสองเขามีดอกลำแล้วนะไอ้เหี้ยนี่นี่นี่แรงจะจะ supreme แล้วนะไอ้เหี้ยยังเจออย่างนี้อยู่หรอโอ้เกินไปเปล่าไอ้เหี้ย ยังแพ้กูอยู่เลยอ่ะอุ้ยตายแล้วเอ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้โห มากันเยอะเชียวแล้วมึงเจอไอเรสกูนี่เจอไอควายกูด้วยเป็นไงไอสัตว์สามสามเท่ากันไม่ถือว่าลุมนะน้องบอกก่อนนี่ เรียบร้อยอันเด้เด้เด้ อันเด้เด้เรียบร้อยมึงเจอพลังของดอเข้าไปเรียบร้อยเลย เออพอดีมันไม่อาจต้านทานนะนี่กูขอล้วงแมงก่อนละกันนะสงสัยต้องตายแล้วล่ะ bye bye โอ้โหโอ้โหลำตึงอุ่นเลยโอ้โห แล้วจะแบกแล้วมันแควอะไรเป็นไรมากไหมมึงอะฮะนี่ตายซะไอ้เหี้ยกูจะมาขยี้ขยี้ฟอเรนไอ้เหี้ยกูจะขยี้แม่งตายเลยสัตว์มึงเอาให้แม่งมีฟอเรนร้องไห้เลยไอ้เหี้ย ข้าจะทำให้เจ้าร่ำไห้ ไอ้เหี้ยมึงโดนกูแน่ไอ้ไอ้พวกโง่ไอ้เหี้ยอ้า ดี อุ้ยอุ้ยมันสะใจว่ะเฮ้ยอืม มันสะใจจริงๆไอ้เพื่อนเข้าหน่อยเพื่อนเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยเอ้ยอุ้ยพลิกข้างมันน้องๆไม่อารัมรัดนะเป็นไปได้ โอ้ยไอ้พวกโง่พวกนี้นี่มัน อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ต้องขยับได้ไอ้เหี้ยตายซะโง่ไอ้ควายไอ้ควายกูไปไม่ถึงกูโดนล็อกกูโดนล็อกกูจะคุมกำเนิดกูจะคุมกำเนิด เรียบร้อยกู แวนจ๋า ขอล้วงหน่อยได้อะเปล่า โอ้โห มีใครตามกูบ้างไหมเนี่ยไอ้เหี้ยตามหน่อยดิเออนี่ไงนี่นี่เอาเอาเอาเรื่องวะเฮ้ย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 เปิดฮาคิฮาคิดอราชันนี่สังเกตการมองอนาคตหนึ่งสองสามจะเอ๋แต่เองมึงตายแน่โง่ เรียบร้อย อ่า ฟอร์เรนปะทะ Allain ใครชนะนี่ไงเอาอีกแล้วดาวที่สามสิบซะด้วยโอ้ยเหี้ยกูจะขึ้น supreme มาได้กูยังเจอขนาดนี้อยู่อีกเหรอเนี่ยโอ้เป็นไปได้ โอ้ยฟอร์เรนในดาวมาสามสิบมันก็โง่เหมือนเดิมมาแหละไอ้เหี้ยไอสัตว์แม่งก็ไม่ได้คุยอะไรเลยไอสัตว์เดี๋ยวรอกูก่อนรอกูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูขึ้นไป supreme แล้วกูอยากรู้จริงมันจะเกิดเหี้ยอะไรขึ้น